เส้นเหตัวน้อยครับเส้นเหตัวน้อย เต็มเหไหนโอ้หมดแล้ววะนายเต็มเห นี่ เต็มเหไหม โกหกแล้ววะนาย อู้ ได้อยู่2-3 ตัว เก็บผลงานแล้วครับเก็บผลงานทำงานต่อครับ
มาเนี่ยกระชังแตกแล้ว
ไหนยกไหนครับยกหน่อยครับยกหน่อยครับ
กระชังแตกครับ
ยกขึ้นสูงๆอ่ะยกขึ้นสูงๆอ่ะ
กระชังแตก
โอ้ไม่ขาล็อกยกขึ้นมาโอ้ กิโลนี่ลูกพี่ครับ โอ้3 คนเนาะ50 โลถึงไหมนี่
ยัง
ไหนไหม
อายุ40
เนื้อ40 โล อยากดูของผู้ใหญ่อ่ะ อยากดูของผู้ใหญ่คนเดียวนี่แหละ ผู้ใหญ่ไม่ยอมยกขึ้นบางทีเนาะ นี่ ครับพี่น้องครับ แต่ละคนครับ โอ้โหทับทิม อันนี้ก็มีทับทิมครับ ปลา โอ้ กลุ่มแล้ว กลุ่มแล้วกลุ่มแล้วแต่ละคนนี่ สวยๆอ่ะใส่สวยๆเลย <laughs> หาดูคนตะกุลก่อน คนเงียบกิ๊บตะกุล เรียกกันไม่ตอบอะไรก็ไม่ตอบ สงัดจริบ ยี่ เลือกขนั่งสบาย ช่างกุล ไหนปลาแก ยังไม่เชื่อทำไม่ได้แกกลับบ้านแล้ว โอ้จะเต็มถุงปุ๋ยแล้ววะนี่ โอ้ โห เยอะกว่าผมอีกแล้วตะกุลเว้ย ได้ทุกคนครับ โอ้ปลาปลาตุตะคุบะตะคุบะตะคุบะเตะเตะลงกระชัง เตะลงกระชังว่ะโอ้ เฮ้ย อ๋อเยอะเลยใช่ไหมเลยไม่ตื่นเต้นนี่ โอ้กระชังไม่มีที่ใส่เลยใช่ไหม โอ้กลับบ้านกลับบ้าน ยิงได้เยอะยิ่งไม่มีใครกลับบ้านสักคนเลยด้วยโอ้ โอ้ ทุกปุ๋ยก็มีอีก โอ้ใส่ทุกปุ๋ยไม่มีที่ใส่แล้ว โอ้ สวยๆเลยเนาะปลาเนาะ โอ้ปลาดุกอีก มาจากไหนปลาดุก
ตะเพียนไงไม่ตะเพียน ตัวหนึ่ง
เออ
ตัวหนึ่ง
โอ้ซุ่มยุ่งแต่คนเดียวเลยน้องนี่ซุ่มยุ่งทั้งไม้ทั้งปลา ปลาด้วยไม้ด้วย โอ้ หลายวะ
ไม้มันเยอะ
ช่างเต็มแล้วบอกกับช่าง
แต่ฉันเกือบเต็มแล้ววะ
ไป เกือบเต็มกับช่างแล้ว
ไม่ได้ดอกได้ทำได้แล้วจะปลาตำรวจ
เห็นโอ้ เอาไปซ่อนไปไหนเนาะนี่ป่า ซ่อนคนเดียวเหรอ โอ้ยน้อง จัดทั้งไม้ทั้งปลาครับ
ปลาเลย
โอ้ สวยครับสวย เนี่ยฝั่งนี้ครับได้แต่คนเดียวนี่ฝั่งนี้ <laughs> สุมยุ่มบ่ ไม้คือเก่า ญะไม้ โอ้อันนี้ไปไหนนี่ลูกปลาไปปล่อย ไหนยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยโอ้ โอ้ไอ้ญะ20 กิโลฮะนี่20ได้20 กิโลเลยเนาะ ญะดูขาดโอ้กระชังเตะของแท้ครับกระชังเตะของแท้นี่ <laughs> เดียวเนาะไหนไหนไหนดูหน่อย โอ้มาแต่คนเดียวเนาะ
โอ้มาเทสก็ไม่ได้เทสกับเขานะมายืนดูเขานะ
มาแต่คนเดียวนี่ ครับดูปลานะครับ ฟังอย่างเดียว โอ้ คุมแล้วคุมแล้ว โอ้มีสวยๆด้วย ฝั่งนี้สวยกว่าเขาเลยปลาฝั่งนี้ โอ้ ได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับ
มาซูมเอาเด้อดิ
ไอ้เอาโอ้ผู้ใหญ่กลับบ้านมาแล้วผมช่วยแบกผู้ใหญ่แล้วเร็ว มาเอาขึ้นมาจะช่วยแบก นั่นแหละขึ้นมาเอาขึ้นมา เจ็บเมื่อยแล้ว เสียนป๊อบซ่อนคนเดียวครับ เสียนป๊อบ วันนี้คัดพิเศษเนาะปลาขาวหน่อย หลังๆปลาขาวครับ อยู่ของตา หาตาวาเล่นเด้อตาเนาะ โอ้ เกิดตาบานจริงเจ้าขนาดไหนนี่เนาะตาเนาะ โอ้ โอ้ของตาสองกระชังเลยบ่
ครับผม
โอ้ตาสองกระชังเลยช่วยกันกระชังเดียว ทำได้ที่ไหนนี่ตานี่ โอ้ตาแมวหาได้ปักไว้ตา แต่มันรุด โอ้ ผู้ใหญ่ ซ่อนแต่คนเดียวเนาะผู้ใหญ่
คนเดียวกันไหนก็บ้านตั้งหลายคน
คนเดียวซ่อนคนเดียวเนาะ
บ้านตั้งหลายคน
ดานี่ผู้ใหญ่
รู้แตก
โอ้
ถ่ายตอนยก
โอ้ได้ที่ไหนครับ
ที่ไหนครับ
โอ้ช่างแต่ของแท้ครับ ใครมาเสียใจ
มาถึงแล้วครับ
มาถึงแล้วกลับก็เสียใจครับยังไม่ลงดูน้ำมาน้ำ3 เมตร เจอได้น้ำรถเมตร50
นู่น
โอ้ยอีกแล้วแต่เพียงโอ้ยคนเดียวเนาะนี่เนาะ โอ้ช่างหวันช่างหวันอีก โอ้ช่างหวันไม่มีปลาไม่ได้จริงๆครับช่างหวันครับ ถ้าเกิดไม่มีปลาไม่ได้จริงๆครับ กลับแล้วครับกลับแล้ว ตรงผมเองครับ ก็จะได้ กระชังเตะของมันเขาจริงๆเลย นุ่นของผู้ใหญ่เอ้ยของนุ่นกระชังเตะของเท่โอ้ เท่ครับ